ตอนนี้ก็เดินเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะเป็นจุดให้เรา บูชาของดอกไม้ธูปเทียนเพื่อทำการไหว้พระขอพรก่อนขึ้นเขานะครับ นี้ก็จะมี รอยพระพุทธบาทนะครับ ให้เรากราบไหว้ขอพรกันนะครับ ก็จะมีจุดให้เราปิดทองกัน ตัวนี้ก็จะเป็นจุดสักการะก่อนขึ้นเขานะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ภายในวัดพวงนะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปซื้อไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ทองนะครับ เพื่อทำการปิดทองนะครับ
นะครับ สร้างบุญสร้างบารมี มาไหว้พระบูชาพระกันก่อนนะครับคุณน้องคุณแม่ขณะนี้มาจากลังเลใจ
มีประมาณนี้นะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้
เรา
ดอกไม้ธูปเทียนนะครับเพื่อที่จะมาบูชาพระ
รับเอาบุญบารมีกันเสียก่อนนะจ๊ะเราถึงบุญ บุญคือความเย็น ถึงวัดแล้วถึงบุญแล้วร้อน
หลังจากที่ไหว้พระขอพรเสร็จแล้วนะฮะ
ยังทำบุญไม่ได้ นะ
เราก็จะไปทำการปิดทองนะครับ
สาธุ เขาจึงเรียกว่า
ก็ จะให้ทองเรามา1ชุดนะครับ เพื่อที่จะ
ใจเย็นเป็นบุญใจอุ่นเป็นทุกข์
เข้าไปปิดทองนะ
ใจร้อนนอนทุกข์
เราก็จะปิดทองพระประธานองค์ใหญ่นี้เลย
ถึงบุญแล้วจ้ะ ทำบุญได้เลยนะจ๊ะคุณหนูใส่ไปในตู้ใดๆก็ได้ไม่ต้องเลือกนะครับ ข้างหน้าเป็นอนาคตทั้งหมด เห็นว่าต่างคำขาน
หลังจากที่ทำบุญเสร็จขอพรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ออกมาเดินด้านหน้าของวัดเลยนะครับก็จะมีจุดขายของ
ไปในวัดของเรานี่แหละจ้ะ จะไปปิดทอง เรื่อยไป จนถึงองค์รอยพระบาทนะครับ เดินนะจ๊ะ
ฝากนะครับ จุดนี้นะ
ปิดทองเรื่อยไป
ของฝากเดี๋ยวอีกสักพัก
ทานังสักกะโสปานัง
ก่อนขึ้นเขาแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปหาของกินก่อนนะครับ
การสร้างทานเป็นบันไดไปสู่สวรรค์
เดี๋ยวจะไปหาข้าวกินก่อน
ไต่บรรลุให้ศีลให้พร
จุดนี้ก็จะเป็นจุดร้านค้าร้านอาหารนะครับให้เรากินก่อนขึ้นเขานะเผื่อท่าน
ให้ท่านพบแต่ความสุขความเจริญ ปู่ย่าตาก็มา
นี่นะครับ ทางขึ้นเขาคิชฌกูฏนะครับ ก็จะมีจุดขายของนะครับ มีอยู่2ฝั่งเลยนะครับ ก็มีร้านค้าหลายร้านเลยนะเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินด้านในดีกว่านะครับ ต้องไปแลก ตอนนี้ก็อยู่ด้านหน้าแล้วนะครับ ก็ได้ซื้อตั๋วเสร็จแล้วนะครับ ก็ตั๋วอยู่ที่คนละ200นะครับ ไปกับ เดี๋ยวเข้าแถวเพื่อที่จะเดินการขึ้นรถกันนะครับ นี่นะ ด้านหน้าก็มีรถ สแตนบายรอรับพวกนักท่องเที่ยวนะ นัก ขึ้นบนเขากันนะครับ สำหรับรอบๆนะก็จะมีร้านอาหารมากมายหลายร้านเลยนะครับ ก็แวะมีให้เรา กินเลือกกินกันได้เลย จุดนี้ก็จะเป็นรถบริการขึ้นเขานะครับ ก็จะ จอดรอ ผู้แสวงบุญหรือนักท่องเที่ยวนะ ก็วันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่นะ รถก็จอดรอคนมากกว่า ปกตินี้ถ้าเป็นวันหยุดยาวหรือวันหยุดพิเศษนะครับ แน่นนะตรงนี้
พระแผ่สามสี
เป็นยังไงครับเพื่อนๆกับทางที่เราให้ดู
ผูกขอพรต่อพระแม่ธรณีจุดที่สอง
ทางขึ้นเขา
แล้วเดี๋ยวกราบพระไหว้พระขอพรเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว
คิชกูฏนะครับ ทางสุดโหดแค่ไหน ตอนนี้เราก็เดินทางขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะครับเพื่อที่จะเดินทางขึ้นไปสักการะรอยพระพุทธบาทด้านบนนะครับ
ครับเดี๋ยวมาร่วมเปิดบารมีบุญกัน เป็นเจ้าภาพซื้อข้าวถวายวัด บุญข้าวบุญน้ำบุญโรงทานอาหารโรงครัว
ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนอีกสักพักนึงนะครับแต่ตอนนี้ก็ขอ
บุญให้เลือดให้เนื้อบุญให้ชีวิตบุญให้จิตวิญญาณอิ่มหนำสำราญทุกภพทุกชาติ
พัก ร่างกายให้เข้าที่เข้าทางก่อนนะครับก็เดี๋ยวจะ เดินขึ้นด้านบนกันนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับอากาศเย็นสบายนะ
ขอบพระคุณครับหลวงพี่นะขอบพระคุณครับหลวงพี่มาจากที่ไหนกันนะครับ
คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะวันนี้ ก็ถือว่าดีเลยทีเดียว
จากจังหวัดไหนครับหลวงพี่
คนไม่ค่อยเยอะเราก็
กรุงเทพอยู่วัดอะไรครับแถวไหน
มีโอกาสได้เดินเก็บภาพมาให้เพื่อนดูนะครับ
วัดบางนาใน ที่บางนาเลยป่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
อ๋อที่บางนาเลยนะครับผมวันเกิดเราได้เลยครับ
ด้านบนก็จะมีห้องปฐมพยาบาลนะครับสำหรับคนที่วิงเวียนหัวนะครับหรือมีอาการเคล็ดอะไรยังไงก็แวะมาตรงนี้ได้นะครับ
เราสามารถถ่ายรูปเซลฟี่ลง story ได้ด้วยนะ วันนี้มาร่วมทำความดีกันครับหิ้วคนละถุงคนละถุง
จะอยู่ด้านบนตรงลานจอดรถด้านล่างนี้เลย
วันพฤหัสสีส้มได้ก็หยิบได้เลยชอบสีไหนก็หยิบได้เลยครับ
ห้องน้ำนะครับก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับห้องปฐมพยาบาลนะครับ
วันเสาร์สีม่วงนะหมดขอบพระคุณครับ
นี่ครับก่อนบันไดทางขึ้นเขาด้านบนนะครับ ก็จะมีกองอำนวยการเป็นกองเต็นท์ให้เราสักการะขอพรให้เราทำบุญกันนะครับจุดนี้
สุภาพบุรุษสุภาพสตรีครับก่อนที่จะเดินขึ้นไปเดี๋ยวฝากหินให้มาวิว
หลังจากที่เราเข้าไปกองอำนวยการแล้วนะครับ เราก็ซื้อดอกไม้ธูปเทียนบูชานะครับ ก็มาขอพรพระ แล้วก็ปิดทองณจุดนี้นะครับ หลังจากที่ขอพรเสร็จด้านล่างแล้วนะครับเราก็จะทำการเดินขึ้นด้านบนเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเดินขึ้นข้างบนกันเลย
ที่เราชมและร่วมบุญตามกำลังศรัทธา ก่อนเขาจะปิด 1วันซึ่งตรงกับวันอังคารที่ 21 มีนาคมครับ
ไปดูสิว่าจะเป็นยังไงสำหรับการขึ้นเขาคิชฌกูฏปี
จะกราบอาราธนาพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สวดถอดถอนแก้ปีชงสวดนพเคราะห์เสริมดวงเสริมชีวิตเสริมสิริมงคลเย็นห้ามผู้แสวงบุญขึ้นกราบไหว้เลยครับนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับถือว่าเป็นบุญญาลาภของกองบุญแก้ปีชง
2566 ครั้งนี้นะครับ วันนี้ก็ หลังจากวันหยุดยาวนะครับ
บุญก็อยู่ส่วนบุญครับนะกรรมก็อยู่ส่วนกรรมนะหากว่าเราสร้างบุญเยอะๆกรรมมันก็ตามไม่ทันเพราะฉะนั้นแล้วเราก็มาร่วมบุญกันแล้วป้องกันไว้ครับ
คนก็จะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวเราก็เดิน ขึ้นกันเลยนะครับ สำหรับใครที่จะมานั้นก็ต้องเตรียมตัวนะ
ไม่เหตุร้ายๆมันเกิดเราต้องเตรียมกำลังไว้ครับนะท่านใดที่เกิด
ฟิตร่างกายให้ดีนะ เราก็จะขึ้นกันไป เรื่อยๆเลยนะฮะ ตอนแรกก็ใส่แมสนะหลังๆมาไม่ไหวแล้วหายใจไม่ออก สำหรับใครที่จะมาสักการะรอยพุทธบาทด้านบนเขาคิชฌกูฏนี้นะครับเราก็ต้องฟิตร่างกายนิดนึงนะครับ ก็ต้องออกกำลังกายมาก่อนไม่งั้น ขึ้นมาสักพักก็จะมีอาการหอบได้นะ เป็นไงเพื่อนชันนะสูงชันเลยนะเนี่ย
เลยนะที่เกิดขึ้นนะ
ออกกำลังกายทุกวันแล้วนะ
ถามว่าเราจะได้อย่างไรครับ
พอเดินขึ้นมาสักระยะหนึ่งนะอยู่ที่ประมาณ100 กว่าเมตรมีร้านค้าสวัสดิการให้นักท่องเที่ยวนะเอาไว้ซื้อน้ำ แก้เหนื่อยกันนะครับก็เป็นจุดนี้เลย ก็จะมีเก้าอี้มาให้เรา นั่งพักนะ เห็นเสียงผมเป็นอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะครับหอบกินแล้วนะ เป็นไงวันนี้ ขึ้นมาได้แป๊บเดียวนี้นะ เหนื่อยแล้วนะ
รู้ยังไงคือ
หลังจากที่นั่งพักให้หายเหนื่อยแล้วเราก็เดินขึ้นกัน
ใครหายเหนื่อย
ข้างบนกันต่อเลยนะครับ
สบายให้เลยค่ะ
นี่นะปลามานี่ก็ขึ้นมาหอบแล้วนะเนี่ย ไหนบอกออกกำลังกายทุกวันหอบทุกวันยังไงเนี่ยหอบกินเลยเนี่ย ไปเราเดินต่อกันเลย ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ จุดพระนอนแล้วนะครับ ก็จะมีพระนอนอยู่มุมนี้เลย นี่นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นจุดพระนอน ให้เราก็เดินกันต่อเลยครับ เหนื่อยก็พักนะ นี่จุด เก้าอี้จุดไม้นั่งนะเขาก็เพิ่งทำนะ ไม่ได้มานานมากแล้วนะครับ อยู่นะ อากาศเย็นสบายดีนะวันนี้ ไม่ร้อน เช้ามาก็อากาศประมาณ21 20 21 องศานะอยู่บนยอดเขา ก็เขาคิชฌกูฏนี้นะครับก็จะปิดให้ขึ้นเขาก็วันที่22 มีนานี้นะครับ ท่านใดยังไม่มาก็รีบมาเที่ยวก่อน22 มีนานี้เลยนะครับ มาได้สักระยะหนึ่งแล้วครับก็จะมี ฐานของกรมป่าไม้นะครับก็จะมี ร้านค้าของอุทยาน แห่งชาติเขาคิชฌกูฏมาบริการนักท่องเที่ยวนะครับจุดนี้ มีใครหิวก็แวะซื้อ กันได้นะครับ เรามาด้วยใจนะครับใจผู้แสวงบุญนะครับไม่มีคำว่าเหนื่อยนะ เก็บคำว่าเหนื่อยไว้ในใจ
พูดคำว่าเหนื่อยทำไมนะ
เหนื่อยเหนื่อยแต่ก็อยู่ในใจ
นี่พูดคำพูดแล้ว
แต่พอได้มาเราก็มีความสุขนะ ไปกันต่อเลยดีกว่า แนะนำนะเพื่อนๆถ้ามาก็แนะนำให้ใส่เป็นรองเท้าผ้าใบนะครับ แบบนี้นะ เวลาขึ้นเขาจะได้ไม่ ขึ้นจะได้เดินขึ้นไม่ลำบากนะ ผ้าใบมันก็จะหุ้มเท้าได้ดีกว่ารองเท้าแตะทั่วไปนะครับ กันลื่นได้ด้วย
ชื่นใจ
ตอนนี้ก็เดินมาถึงจุดพักจุดที่3แล้วนะครับก็เหลืออีกประมาณ 700เมตรก็จะถึงด้านบนจุดสักการะ
นะ แล้วก็ เช้า เย้าหยอก ต้อนรับศรัทธาบรรดาพี่น้อง
รอยพระพุทธบาทด้านบนนะครับ
บางคนเดินทางมาเนี่ยแม้แต่เหนือจากเป็นใดไม่มีใครหน้างอ
ก็ จุดนี้ ก็จะมีกองบุญให้เรา
แม้แต่คนเดียว ยิ้มแย้มแจ่มใส
ทำบุญด้วยนะครับก็มีพระป่าให้เราทำบุญตรงนี้แล้วนะด้านในนี้แล้วนะครับ
ขณะนักบุญกำลังเดินลงไปก็จะ อัธยาศัยไม่พระพุทธบาทขององค์สมเด็จพระศาสดา
ให้เราปิดทองมีกันให้เราแปะ ก็จะมีผ้าป่าให้เราแปะเงินทำบุญแบบนี้นะครับ
สัมมาสัมพุทธเจ้า ที่12นี้ นะจะมาขอพรเลยจะค่ะนะสอบประโยคเก้ายังเป็นสามเณรจอคิ้วเป็นนาคหลวงทันที
เพื่อนมาก็ เคาะ ประมาณ เกือบ 100ใบอยู่นะครับระฆังนะเราก็เขาก็จะติดยาว
นะด้วย บุญญาราศี ผิวพรรณของท่านนั้นได้บ่งบอก
ตามแนวทางเดิน
นะครับว่า
เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวเอาไว้ให้นักบุญนะไล่เคาะ
อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นั้น นะผู้ที่จะน้อมถวายพระไตรให้ท่านด้านที่10นะครับที่จะ จากแนวน้ำได้เทวดานั้นจะได้บ่งบอกไม่มีเหรียญมาแลกเหรียญก็เดินทางกลับโดยโชคดีมีชัย
ตอนนี้ก็มาถึงใบที่ 100 แล้วเฮ้ยครึ่งทางนะครับก็จะถึงแล้วนะครับ
โชคดีมีทรัพย์ทั้งขากลับและขาไป
ตอนนี้ระฆังก็มาถึงระฆังตัวสุดท้ายแล้วนะครับตัวที่
มาสำหรับเป็นบุคลากรของชาติและของจังหวัดจันทบุรีสืบต่อไป
152 นะครับก็ เคาะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเราก็หยอดเหรียญทำบุญแล้วนะครับ
ได้ถ่ายทอด
ก็จะมีตู้บุญกองตู้บุญให้เราสักการะให้เราทำบุญนะครับ จากนี้ก็อีกประมาณ500เมตรนะครับ ก็จะถึงแล้ว เราไปเดินต่อกันเลยเพื่อนๆ ก็ มาช่วงเช้านะครับ ก็บรรยากาศดีนะ เราก็จะได้เห็นวิวมองด้านล่างนะครับ ก็แล้วแต่บางท่านนะ บางท่านก็ชอบมากลางคืนนะครับ กลางคืนก็อาจจะมองว่า มาเดินแล้วก็อากาศเย็นสบาย แต่กลางวันก็เย็นสบายไม่แพ้กันนะครับ เพราะว่าด้านบนเขาเนี่ย มันก็จะอากาศเย็นนะด้านบน เราก็จะได้เห็นวิวของต้นไม้แล้วก็วิว ด้านล่างนี้เลย ไปเราไปต่อกันเลย เป็นไงเพื่อนๆดูสิว่าวันธรรมดาไม่มีคนเลยนะ เดินโล่งเดินได้ง่าย เดินได้สะดวก เดินแบบไม่ต้องมีอะไรปิดกั้นนะ ไม่มีคน เดินขวักไขว่ไปมานะครับ เราก็เดินกันสองคน เหมือนเรามาคนเดียวเลยนะจุดๆนี้ นี่แหละเสน่ห์ของการมาเที่ยววันธรรมดา ถ้ามาวันหยุดคนก็จะพลุกพล่าน เราก็จะถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอ ก็จะไม่ค่อยสวยนะ ก็จะมีผู้คนมาบดบัง ทัศนียภาพทัศนวิสัยนะครับ
เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเขียนรายละเอียดให้ผมนะครับมาทางด้านนี้ครับ
นี่นะคนเงียบจริงๆนะเนี่ยวันธรรมดาเนี่ย
ดูไปให้
ดูเพื่อนๆไม่มีใครเดินตามหลังมา
คณะนี้มาจากจังหวัดอะไรครับ
ไม่มีใครเดินตามหลังเรามาจริงๆนะเนี่ย
อย่าเพิ่งนัดกัน
อีก400 เมตรน่าจะถึงแล้วข้างบน
เราจะได้ระลึกนึกถึงพระคุณของท่านทั้งสองนะครับ
ได้ยินเสียง ลำโพงจาก
รักคุณแม่บูชาด้วยโพเงินรักคุณพ่อบูชาด้วยโพทอง
ด้านบน ลงมาด้านล่างแล้วนะ
แล้วถ้ารักทั้งสองล่ะก็เตรียมให้ครบนะครับ ครับผม นึกถึงคำที่ท่านเคยสอนนึกถึงน้ำนมน้ำข้าวที่ท่านเคยป้อน นึกถึงที่นอนที่ท่านเคยปู
วันนี้ บรรยากาศอากาศเย็นนิดนึงนะก็จะมีหมอกอยู่ด้านล่างก็มองไม่เห็นด้านล่างนะครับ
นึกถึงที่อยู่ที่ท่านเคยจัดหา นึกถึงการศึกษาที่ท่านส่งเสีย
ปีก่อนนู้นก็จะมองไปก็จะเห็นเขื่อน
นึกถึงลูกนึกถึงเมียที่ท่านหาให้
แล้วก็วัดพวงอยู่ด้านล่างนะฮะ
นึกถึงเงินตราที่ท่านให้โดยไม่ได้คิด
นู่นไกลๆนู่นเลย
และนึกถึงชีวิตที่ท่านให้เรามา ว่ายังไงลูก
เราเดินกันไปต่อเลยนะครับ
แหมกิ๊บ สวยๆนะขอสักอันได้ไหมลูก
สู้ไหม ก็สู้แหละครับ
เอาเลยฮะขอกิ๊บหลานก็ได้
เดินมาจะขนาดนี้แหละ
นะครับแล้วก็ปักข้างนอกนะฮะโพเงินโพทอง การสัมพันธ์คือ
ฝนโล่งจริงนะวันนี้
พี่เปรมนะครับและคุณนนท์นะครับ
มาก็แนะนำให้มาวันธรรมดานี้นะครับ
ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้ว
ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เราเดินถ่ายรูปสะดวก
นะครับมาที่กองอำนวยการด่วน
จุดนี้ก็ จะเป็นจุดให้เราโยนเหรียญลงบาตรนะครับ ก็ สามารถทำบุญด้วยการโยนเหรียญลงบาตรหน้าพระพุทธรูปองค์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อเลย
มันจะเป็นอุโบสถวัดพลังงานนะ
ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับน่าจะอีกประมาณ300 เมตรนะครับก็จะจุดนี้ก็จะมีจุดหิน
จะเป็นเตาเผาศพ นะ เป็นระบบไฟฟ้า
รอบๆจุดหินก้อนใหญ่นะครับเขาก็จะสร้างสะพานแล้วก็จะมีระฆังมาให้เรา
ที่เราจะจัดสร้างเป็นโรงใหม่ อยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพบุญกับวัดพลังงานก็
เคาะ กันอีกแล้วนะครับ จุดที่ 2
มาขึ้นเรียนเชิญทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยกัน
จุดนี้เลยก็จะเป็น สะพานทางเชื่อม2 ฝั่งนะครับ จุดล่างก็จะเป็นเขื่อนพวงแล้วก็มีวัดพวงด้านล่างนะครับ
เราทำบุญได้ตามกำลังทรัพย์ของเรา
ถ้ามองเห็นลงไปด้านล่างนะฮะ
นะ โดยเฉพาะเจ้าภาพ100 บาท
จุดนี้วิวสวยงามมากเลยเพื่อนๆมีหินก้อนใหญ่
เนาะ บริจาคเป็นเจ้าภาพ100 บาท ถ้าเราร่วมคณะร่วมบุญกันเป็น เราจะเป็นเพื่อนรักเพื่อนกระทุน
อยู่รายล้อมสองฝั่งดานนี้เลย
นะพระร่ว้มบุญ เราจะมีทั้งเพลงและคืนของเรา
เราก็ขึ้นมายืนอยู่บนเนี่ย หินแล้วนะครับ เราก็ดู
เราก็อยากจะมอบให้กับคณะศรัทธาที่เรามาร่วมเป็นเจ้าภาพบุญด้วยกันตรงนี้
ด้านล่าง หลังจากที่เราถ่ายรูปตรงจุดชมวิวจุดนี้แล้วนะครับเราก็เดินจะถึงด้านบนแล้วนะครับ
อยากจะ ได้
ก็จะมีป้ายไวนิลก็จะเป็นทางขึ้นรอยพระพุทธบาทด้านบนนะครับ จุดนี้ ก็จะให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ ขึ้นไปสักการะรอยพระพุทธบาทด้านบน ให้เราก็ขึ้นบันไดขึ้นไปนะ จุดนี้ก็จะชันนิดนึงนะเพื่อนๆก็ค่อยๆเดิน
เราร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างนะ
ขึ้นมานะ
ของวัดที่สถานนะ
ดูด้านบนนะครับ ก็จะมีหิน
ก็มีจิตมีใจที่ดีมีเกียรติร่วมเป็นเจ้าภาพบุญด้วยกัน
หลากหลายแล้วก็ชันมากเลย
ถ้าทำบุญได้ตามกำลังศรัทธา นะ
ก็ใกล้ถึงแล้วนะ
แต่ด้วยศรัทธาของเรา จิตใจ และเป็นการเปิดประตูสวรรค์ตรงนี้
จุดนี้ก็จะเป็น
ก็อนุโมทนา
ทางขึ้นไปรอยเสือใหญ่นะครับ
อันนี้20 บาทนี่เดี๋ยวขอรับ
ก็จะมีสะพานทางเดินให้เราเดินเข้าไปด้านบนนู้นเลยนะครับ
นะ ขอรับเป็น ผ้ายัน
จุดที่มีหิน อยู่ด้านบน นี่นะครับใกล้ถึงแล้ว บันไดทางขึ้นจุดนี้ก็จะชันมากนะ ค่อยๆเดินนะครับ ก็จุดนี้ก็จะถึงทางขึ้นประตูสวรรค์จุดนี้เลย เดี๋ยวเราขึ้นไป ทำบุญด้านบนกันนะครับ ก็จะมีคำว่าประตูสวรรค์อยู่ด้านบน นี่ก็เป็นพระป่าลอยฟ้า นี่นะ ขึ้นมาใกล้แล้ว ก็จะมีหินสองก้อนนะครับ ก็ทางก็จะ เหมือนเป็นอุโมงค์ให้เราลอดข้ามใต้หินจุดนี้เลย ตลอดสองฝั่งก็จะมีผ้าสามสี จากนักท่องเที่ยวจากนักบุญ มาผูกขอพรกันนะครับ ก็อีกสักแป๊บหนึ่งก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ อันนี้ก็เดินขึ้นมาถึงเกือบถึงด้านบนรอยพระพุทธบาท ตรงนี้แล้วนะครับ อีกไม่กี่ก้าวก็จะถึงด้านบนเดี๋ยวเรามาสักการะขอพรบูชากันเลยนะครับเพื่อนๆ
ถ้ายังไม่ได้เข้าไปกราบรอยพระบาทนะครับมารับบาทสักครู่อยู่ตรงประตูนะมีเหรียญให้สวัสดีนะครับทั้งสอง
นี่นะครับหิน
เข้าหลังพระบาทนะเดี๋ยวเตรียมเครื่องสักการะเลยนะครับหยิบได้เลยนะ
ก้อนใหญ่ก้อนนี้นะครับก็เป็นที่สักการะบูชานะครับจุดนี้ ก็เดินทางมาถึงด้านบนแล้วนะครับ
พระบาทนะครับสำคัญที่สุดกองอำนวยการนี่เนื้อที่ยังว่างนะครับ
นี่นะครับก็จะมาแปะทองปิดทอง
แหมแล้วพี่สาวเรามีพัดลมส่วนตัวมาด้วยกระเป๋า
แล้วก็แปะเหรียญนะครับก็เป็นความเชื่อของบุคคลนะครับ
นะ
ก็ท่านใดก็จะมีแปะเหรียญอยู่ บางคนอาจจะร่วง
ออกมารับเครื่องสักการะนะครับจุดแรก
บางคนอาจจะติดอยู่ที่ก้อนหินนะครับ ก็จุดนี้ก็จะเป็น
ส่วนจุดที่สองกองบุญนะครับเดี๋ยวปิดทองเรียบร้อยเดี๋ยวค่อยร้อนมาแวะร่วมทำบุญ
อาคารให้เรา ซื้อพวกดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็จุดแลกเงินนะครับ
นะตอนนี้ก็เรามาเตรียมเครื่องสักการะกันได้เลย
ก็เพื่อจะเอาไปบูชา รอยพระพุทธบาทตรงเขาหิน
บรรยากาศในวันอังคารออกมานะครับรับเครื่องสักการะ
เดี๋ยวเราไปแลกเงินเตรียม ซื้อดอกไม้บูชากัน
นึกถึงคำที่ท่านของถ้าเรา รักนะแผ่นทองหยิบได้เลยนะครับอยู่ในพานนั่นแหละนะ
เราได้ทองมาหนึ่งชุดนะครับ
แล้วก็จุดที่สองใครจะร่วมทำบุญนะครับเป็นเจ้าภาพนะหนึ่งกองทุนบุญสร้างศาลาธรรมนะครับ
เราก็ ไปปิดทองรอยพระพุทธบาทแล้วก็หิน นะหินก้อนใหญ่จุดนั้นนะครับที่เป็น
หนึ่งกองทุนก็200 บาทชื่อของผู้บริจาคทรัพย์นะครับ
เดี๋ยวเราไปปิดทองกันเราดีกว่า จุดนั้นก็จะมีจุดให้ปิดทองรอยพระพุทธบาท
บริจาคทรัพย์นั่นแหละนะชื่อเราเอง
ก็ตรงด้านหน้าก็จะมีให้เราถอดรองเท้านะครับ
ส่วนจุดที่หนึ่งก็มารับเครื่องสักการะพอเข้าไปกราบรอยพระบาทและใครจะเจิมกระเป๋านะครับ
ก่อนเราไปด้านใน
แล้วให้ทุกท่านนั้นได้อธิษฐานจิตขอพรให้ท่านได้เปล่งวาจาว่าตามดังๆนะ
เดี๋ยวเราเดินเข้ามาด้านในแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปกราบรอยพระบาทกันเลย
ท่านก็ปิด
อิมามิหัง
รอยพระบาท
ทุติยามปี อิมัง พุทธปาทัง
นะครับแล้วก็
นั้นเป็นการยกตนเสมอท่านยกเบอร์เทียมท่าน
ครับเพื่อนๆหลังจากที่ขอพร องค์รอย
ประตู
ดึงบอกนี้ความควร
พระพุทธบาทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะ
เราจะได้บูชา
นั่งลงเลยจ้าเราต้องนั่งบูชานะ
เดินทางไป ผูกผ้าแดงกันทางด้านนู้นนะ
หนึ่งคำที่
เจ้าค่ะ
ครับอยู่ด้านบนทางนู้นนะครับเพื่อนๆ
ท่านเคยสอนนึกถึงน้ำนมน้ำข้าวที่ท่าน
จะเป็นยังไงติดตาม
ก็ขอให้ทุกท่านนะครับพร้อมแล้วกราบ
รับชมกันต่อได้เลย ไปเราไปกันต่อเลยนะครับ นี่ก็เป็นเวลาประมาณ 10 โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปผ้าแดงด้านบนนะครับ ก็จะมีเจ้าแม่กวนอิม จุดชมวิว ลานอิน แล้วก็ผ้าแดงนะครับ ระยะทางก็ประมาณ 250 เมตรนะครับ จากจุดนี้ เราเดินกันไปต่อเลย ทางลักษณะเดิมนะครับ เหมือนตอนที่เราขึ้นมาตอนแรกเลย ก็จะมีบันไดแล้วก็เป็นหน้าผาสูงชันนะ เหมือนเดิม ก็เราค่อยๆเดินกันไปนะครับ วันนี้ก็ลมเย็นดีนะ ด้านบนยอดเขาอากาศดีเลย ไม่ร้อน เดินช่วงกลางวันก็ได้เห็นวิวรอบๆนะครับ ทางก็ลักษณะเดิมเลยนะ มีหิน มีช่องแคบ ให้เราเดินขึ้นไปก็จะชันนิดนึงนะ เดินมาสักพักหนึ่งก็เริ่ม ที่จะหายใจแรงแล้วนะ
อ๋อใช้คำว่าหายใจแรง
เราต้องใช้คำว่าหายใจแรงนะ เราเก็บคำว่าเหนื่อยไว้ในใจนะครับ จะมีจุดชมวิวจุดให้เราถ่ายรูปนะครับ จุดนี้เลยก็จะเป็นยอดเขา ก็หมอกนี้นะ อากาศดีเลย ก็เดินมาได้ครึ่งทางของจุดผ้าแดงนะครับ ก็จุดนี้ก็จะเหมือนจุดทางก่อนขึ้นรอยพระบาทนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีคนอีกเหมือนเคย วันนี้คนน้อยมากจริงนะ เราไปเดินขึ้นไปต่อเลยนะครับ ก็อีกสักแป๊บนึงก็น่าจะใกล้ถึงผ้าแดงนะครับ จุดด้านบน ซึ่งเป็นจุดด้านบนของเขาคิชกูฏจุดนี้นะครับ ขึ้นมาได้สักพักนึงก็เริ่มหายใจแรงอีกแล้วนะ ตอนนี้ก็เดินขึ้นมาจุดรองสุดท้ายนะครับก็จะเป็นจุดลานพระอินทร์นะครับ
นั่นคือนางพวงมาลัย 7สี 7 ศอก พร้อมธูป 6ดอก
ต่อไปก็จะเป็น
ซึ่งบูชาได้ตามกำลังศรัทธา
ลาน บาทพระอานนท์นะครับ
พึงเข้าไปขอพรต่อหน้าตำหนักของพระองค์ท่าน
วันนี้ก็จะมี
แต่สาธุชน
จุดให้เราบูชา
พึงขอพรได้เพียงแค่หนึ่งข้อเท่านั้น
เหมือนเดิมนะครับ
และนำพร
จุดนี้จะมีจุดชมวิวยอดเขาอยู่ด้านนี้นะ เราไปดูกันเลยนะครับ จะเป็นตัวอักษรว่า จุดสูงสุดยอดเขาคิชกูฏ เราไปดูกันนะครับ ว่าจุดสูงสุดของยอดเขาคิชกูฏจุดนี้นะครับ นี่เรามาอยู่ยอดเขาคิชกูฏแล้วนะ เพื่อนๆดูครับ มองไม่เห็นเลยละสิ ผมก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะข้างล่าง วันนี้มีหมอกเยอะนะ ก็อีกสักแป๊บอีกสักระยะหนึ่งก็จะถึง ผ้าแดงนะฮะก็จะมีป้ายบอกว่าทางไปผ้าแดง เป็นระยะทางอยู่ หลายจุดนะก็จะแปะป้ายให้เราทราบนะครับ ป้ายแบบนี้เลย
บาทพระอานนท์
เวียนเทียนพระอานนท์นะครับเป็นบาทพระอานนท์นะครับจุดนี้
ซึ่งเป็น สังฆประธานประจำสังฆสถานลานผ้าแดง ด้วยความเคารพต่อประธาน
นี่นะครับ
ขอพร ที่ท่านทั้งหลายได้ไปขอพรจาก
ถัดจากบาทพระอานนท์มา
ที่เดินเข้าไปด้านในอย่าง
ประมาณ50 เมตรนะครับ เราก็จะมาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นจุด
ลานผ้าแดง โปรดชิดด้านขวา หรือสาธุชนท่านใด
ลานผ้าแดงจุดนี้นะครับ
มีความประสงค์อยากจะแลกเหรียญเหรียญสตางค์
จุดนี้ก็จะมีผ้าแดงผูก
สาธุชนสามารถที่แลกเปลี่ยนได้ในจุดบริการผ้าแดง
ยาวไปตลอดแนวเลยนะครับ ก็จะมีชาว
กองบุญที่สองนี้
นักท่องเที่ยวก็จะมาขอพรเสร็จแล้วก็จะ
สาธุชนท่านใดใครที่จะเสริมกำลังวันเพื่อความเป็นสิริและความเป็นมงคลกับตัวเอง
ขอพรแล้วก็ทำการผูกผ้าแดงกันนะครับ ก็จะมี
ให้สาธุชน เข้าไปอธิษฐานจิตต่อหน้าพระประจำวันของท่าน
จุดพระสงฆ์นะครับ มา ให้เราสักการะ
ด้วยปัจจัยตามกำลังวันหรือตามกำลังศรัทธาของท่าน
ทำการถวายสังฆทาน แล้วก็กรวดน้ำกันนะครับ
กองบุญที่สาม ก่อนกลับลงเขา สามารถจึงแลกเปลี่ยนได้ในจุดบริการผ้าแดง
นี่นะครับก็เป็นจุดบริการผ้าแดงนะครับ จุดนี้ก็ผ้าแดงก็ผืนละ 20 บาทนะครับเราก็
กองบุญที่สองนี้ สาธุชนท่านใดใครที่จะเสริมกำลังวันเพื่อความเป็นสิริและความเป็นมงคลกับตัวเอง
ทำบุญแล้วก็ถวายปัจจัยลงในตู้บริจาคนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่แนะนำนะครับว่า
ให้สาธุชนเข้าไปอธิษฐานจิตต่อหน้าพระประจำวันของท่าน
ให้เราเขียนชื่อ เขียนคำอธิษฐานแล้วก็
ด้วยปัจจัยตามกำลังวันหรือตามกำลังศรัทธาของท่าน
ผูกไว้ตรงหลังหินด้านในนี้นะครับ
กองบุญที่สาม
จุดนี้ที่เขากำลังตัดนะครับก็จะเป็นจุดที่เขาทำพิธีรื้อถอนนะครับ
ก่อนกลับลงเขา สาธุชนท่านใด ใครประสงค์จะต่อบุญต่อบารมีด้วยการถวายเช่นเดียวกัน
พอทำพิธีรื้อถอนเสร็จปุ๊บเขาก็ทำการตัดแล้วก็ นำไป ในวัดด้านล่างนะครับ
จากนั้น
เพื่อทำพิธีต่อไปนะครับ
จึงแผ่ผลบุญให้กับตัวเอง
เราไปเขียนชื่อและอธิษฐานกันเลยนะครับ
และบิดามารดาปู่ย่าตานั้น
โอเคนะครับ
จึงแผ่ผลบุญให้กับตัวเอง
พอเราขอพรเสร็จเขียนผ้าแดงเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็
และบิดามารดาปู่ย่าตายาย
มาทำการผูกแล้วก็อธิษฐานขอพรขอให้
วงศาคณาญาติเจ้าที่เจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขา
สิ่ง ที่เราขอพรดลบันดาลเกิดความสำเร็จและดลบันดาลให้เข้ามาในชีวิตให้ชีวิตมีความสุขนะครับ
กองบุญทั้งสาม สาธุชน สามารถบูชาได้ด้วยตามกำลังศรัทธา หรือจะทำ
เป็นไงเพื่อนๆสำหรับการที่เขาคิชฌกูฏครั้งนี้นะครับผมก็เดินทางขึ้นมาถึงรอยพระบาทแล้วก็มาถึงลานผ้าแดงเพื่อทำการขอพรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ที่กองบุญให้บรรดาท่านสาธุชน ได้ร่วมอนุโมทนาบุญ สามกองด้วยกัน กองแรก สาธุชนท่านใด
ตอนนี้ผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ
มีความประสงค์ที่จะบูชาผ้าแดงเป็นเขียนชื่อและนามสกุล
ก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากเพื่อนกดติดตามกดไลค์กดแชร์
ตลอดถึงคำขอพร
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปต่อไปผมจะพาเพื่อนไปที่ไหนโปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ที่ท่านทั้งหลายได้บริลานผ้าแดง โปรดชิดด้านขวา หรือสาธุชนท่านใด มีความประสงค์อยากจะแลกเหรียญเหรียญสตางค์ สาธุทั้งสามนี้
ไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันนะครับเพื่อนๆไปเดินทางกลับกันต่อทางเดิมเลย
สาธุชน สามารถบูชาได้ด้วยตามกำลังศรัทธา หรือจะทำบุญกองใดกองหนึ่ง